สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้เช้านี้ตีสี่ครับ เวลาดีๆ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ ก็มาสวัสดีทักทายตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ วันนี้พูดคุยกันเรื่องการเมืองไทยจะไปในทิศทางไหนต่อไปนี้นะครับ ชาวนาปรังรอเงินไร่ละพันเป็นอย่างไร จะได้ไวหรือเปล่า มีรัฐบาลมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วนะครับ อสมมีอะไร สี่ กลุ่มเปราะบางเตรียมรับเงินนะครับ ก่อนที่จะพบกันในเรื่องเหล่านี้ ดูเรื่องนี้ก่อนครับ วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีอะไรในอดีต สี่ กรกฎาคม พศสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ก็คือเมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี ที่ผ่านมานะครับ หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทยออกวางจำหน่าย ชื่อหนังสือพิมพ์ว่าบางกอกรีคอร์เดอร์ ปัจจุบันในทับศัพท์ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าบางกอก เรคคอร์เดอร์ บางกอกรีคอร์เดอร์นะประมาณนี้ แต่ชื่อภาษาไทยชื่อว่า หนังสือจดหมายเหตุ เป็นหนังสือพิมพ์ภาษาไทยเล่มแรก ตีพิมพ์ระหว่างพศสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบแปด และอีกครั้งระหว่างปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ด ถึง พศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เขียนและพิมพ์โดย หมอบลัด หมอบรัดเล่นะครับ มิชชันนารีชาวอเมริกัน ในระยะแรกเริ่มออกฉบับรายเดือน ต่อมาเปลี่ยนเป็นรายปัก หรือรายครึ่งเดือน ฉบับแรกเผยแพร่ครั้งแรก ตรงกับวันชาติสหรัฐอเมริกา สี่ กรกฎาคม พศสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด หรือเมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาครับ หน้าตาหนังสือจดหมายเหตุเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับแรก ของประเทศไทย ชื่อภาษาอังกฤษว่า The Bangkok Recorder หรือทับศัพท์ภาษาอังกฤษก็บอกว่า The Bangkok Recorder ครับ การเมืองไทยจะเป็นไปในทิศทางใดต่อไปเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ เมื่อวานนี้วันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ นายสุระจึงนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ รักษาการนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับ ได้พารัฐมนตรี ได้พารัฐมนตรีที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง เข้าเฝ้า ถวายสัตย์ปฏิญาณต่อ หน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนทำหน้าที่นะครับ ก็ สาม กรกฎาคมก็ได้ เข้าถวายสัตย์ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นรัฐมนตรีแต่ละกระทรวง ก็คงจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป เมื่อวานนี้ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงบ่ายก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะครับ เกี่ยวกับ แบ่งงานรองนายกรัฐมนตรีต่างๆนะครับ ในการทำหน้าที่ต่อไปนะครับ การเมืองยังร้อนอยู่นะครับ การเมืองจะเป็นไปในทิศทางไหนยังบอกไม่ได้ นะ เพราะว่าฝ่ายที่ ดำเนินการที่จะโค่นล้มรัฐบาล ก็ ใช้นิติสงคราม คือได้มีการร้อง ถอดถอนนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ก็ศาลรัฐธรรมนูญก็รับเรื่องไว้แล้ว และ มีคำสั่งให้ นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ ก็อันนั้นฝั่งศาลรัฐธรรมนูญ ส่วนส่วนกกต.ก็มีการร้องไปนะปปช.ก็มีการร้องไป แจ้งความดำเนินคดีก็มีนะครับในประเด็น ในประเด็นเหล่านี้ก็หวังผลทางการเมืองก็คือให้นายกมี ความเป็นไปคือ ต้องการให้นายกพ้นสภาพความเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะขาดคุณสมบัติอะไรประมาณนี้และก็ ในการแจ้งความดำเนินคดีก็คงจะเล่นกันเอาถึง ให้ขนาดถ้านายกมีความผิดถึงขนาดติดคุกติดตารางไปเลยประมาณนี้นะครับก็ทั้งเป็นการโค่นล้มรัฐบาล แล้วก็ตัดรากถอนโคนมาให้ นายกแพทองธารได้เกิดอีกทางการเมืองประมาณนั้นคือการเมืองประเทศไทยของเรานี่ก็เอาเล่นกันหนักๆจุกๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไป นอกจากนั้นผู้ที่ชุมนุมประท้วงก็เตรียมจะชุมนุมประท้วงขับไล่รัฐบาลในประเด็นถ้ามีการนำ ถ้าในสภาผู้แทนราษฎรมีการพิจารณากฎหมายเกี่ยวกับคาสิโน อินเตอร์เทนคอมเพล็กซ์ทำนองนี้ครับเราก็ติดตามอยู่เล็กๆน้อยเรากับข่าวการเมืองเราไม่ค่อยถนัด ก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่ ฝ่ายที่เขาไม่ชอบรัฐบาลเขาวางเงื่อนไขไว้แล้วว่าถ้ามีเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้เขาจะมาชุมนุมประท้วงยกระดับขับไล่อย่างมากอันนี้ ในการการเมืองจะมาออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนคุณสมบัติใครที่จะขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีบ้างในอนาคตก็อาจจะยังมีการถูกร้องกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ อ่ะคือ การเมืองของเราเนี่ยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจนนะครับ ฝ่ายที่เอาพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายที่ไม่เอาพรรคเพื่อไทยเอาพรรคอื่น ฝ่ายที่ไม่เอาสักพรรคเลยก็มีรอการปฏิวัติรัฐประหารอยู่นะอยากให้คน ดีมา ทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองไปก่อนอะไรก็มีมากมายในในความคิดความอ่านของแต่ละคนในประเทศของเรามันมันแตกแยกกันทาง ทางความเห็นทางการเมืองนะครับ ในขณะที่ศึกนอกก็มี มีกรณีพิพาทชายแดนไทยกัมพูชายังลงยังไม่ลงตัวยังไม่สามารถที่จะลงตัวกันได้ว่า ตกลงเป็นยังไงเอายังไงนะครับคือระหว่างเขมรกับไทยนี่พูดกันเป็นตรงไปตรงมา มันพูดกันคนละเรื่อง คือยกตัวอย่างพื้นที่พิพาทนี่พื้นที่ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์ว่าเป็นพื้นที่ของตัวเองนี่ มันไม่มีจุดลงตัวเขมรก็จะใช้แผนที่หนึ่งฉบับหนึ่ง นะไทยก็จะใช้แผนที่อีกอันหนึ่งซึ่งแผนที่แต่ละอันนั้น มันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมรับนะเขมรก็จะดึงดันให้ไทยไปขึ้นศาลโลกส่วนไทยไม่ไปขึ้นศาลโลกเพราะถ้าไปขึ้นศาลโลกไทยจะเสียเปรียบเพราะว่าศาลโลกนี่จะยึดแผนที่ของเขมรนะเพราะว่าแผนที่ของเขมรนี่ ทางยุโรปนะเขาทำให้เพราะว่าเขมรเนี่ยเป็น เมืองขึ้นของ ประเทศแถบยุโรปนะ ในการปักปันเขตแดนต่างๆเนี่ยทางยุโรปเนี่ยเขาทำประเทศที่ล่าอาณานิคมขณะนั้นเนี่ยนะเขมรเป็นประเทศอาณานิคมของเขาเนี่ยเขาก็เขียนแผนที่ให้ประเทศเขมรนะส่วนไทยใช้แผนที่ของไทยที่ มันมันเรียกว่าหนึ่งต่อห้าหมื่นหรืออะไรนี่แหละ เพราะนั้นมันมันมันไม่มันไม่มีโอกาสที่จะลงตัวไปเลย เรื่องพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเป็นของใครกันแน่มันมีการมันไม่มีโอกาสสามารถตกลงกันได้ เมื่อไม่มีโอกาสสามารถที่จะตกลงกันได้ ในยามที่ผู้นำประเทศมีความปรองดองกันก็คือผู้นำเขมรกับผู้นำไทยนี่เข้าใจกันดีเขาก็จะเปิด เปิดสนามรบเป็นสนามการค้า ก็คือคนไทยไปมาหาสู่กันข้ามระหว่างเดือดด่านเนี่ยเปิดด่านเนี่ย ด่านข้ามไปไทย ด่านเขมรข้ามมาไทยไทยข้ามไปเขมรนี่ก็ มีการเปิดด่านนำสินค้าออกไปขายที่เขมรนำสินค้าที่เขมรมาขายไทยอะไรก็ว่ากันไปนะครับเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้ามันก็เกิดเศรษฐกิจดีประชาชนก็มีความสุขประชาชนทั้งเขมรนะทั้งประชาชนไทยก็มีความสุขกันนะ ถ้าสองประเทศนี้ไม่รบราฆ่าฟันกัน นะก็สนามรบก็กลายเป็นสนามการค้านะแต่เมื่อใดที่ผู้นำเขมรกับผู้นำไทยเกิดไม่ชอบหน้ากันพอดีในช่วงนั้นเอาละครับ ฝ่ายลุกล้ำก็เริ่มลุกล้ำนะไม่รู้ใครไปลุกล้ำใครก่อนเท่าที่เราเป็นคนไทยเราก็พูดศักดิ์ศรีของคนไทยนี่แหละ เราเชื่อว่ากองทัพไทยไม่ไปลุกล้ำตรงนั้นตรงที่เคยพูดกันไว้นะ มันที่จริงมันเคยพูดกันมานานระยะเวลา หลายสิบปีมาแล้วว่าตรงไหนไม่ควรไปยุ่ง ประเทศไทยเนี่ยมีศักดิ์ศรีเขาก็ไม่ยุ่ง กองทัพไทยก็ลาดตระเวนอยู่แถวนั้นแหละแต่ไม่เข้าเข้าไปตรงนั้นนะ แต่เท่าที่ เป็นมาส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเขมรนะลุกล้ำเข้ามาตรงนั้นเอาลุกล้ำเข้ามาตรงนั้นเป็นไงยิงสิครับเพราะว่า มันผิดข้อตกลงเนี่ย ไหนบอกว่าตรงนั้นไม่ให้เข้ามาใครก็ไม่เข้าไปนะถ้าไทยเราเข้าไปเขาก็ยิง เขมรเข้ามาไทยก็ยิงสิครับมันก็ต้องยิงเพราะว่า ก่อนจะเจรจาจะเจรจามันต้องยิงก่อนเพราะอะไรครับ เพราะมันผิดข้อตกลงไง คือคนที่อยู่ในชายแดนน่ะ ทำหน้าที่ทหารหารน่ะ เขาถือปืน นะฝั่งเขมรก็ถือปืน ฝั่งไทยก็ถือปืนทหารเนี่ยถ้าลุกล้ำเข้ามายิงไว้ก่อนเพราะอะไรครับเพราะผิดข้อตกลงเพราะว่าทหารเนี่ยเขาไม่ได้คุยกันนะ จะเดินไปคุยกันเนี่ยจะเดินไปคุยนี่ เป็นทหารทหารระดับอยู่ในพื้นที่เนี่ย เขายิงอย่างเดียว ยิงครับตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาถ้ามีลุกล้ำเข้ามาตรงนั้นต้องยิง ทีนี้ทหารตัวเล็กๆนี่ผู้ทำหน้าที่ยิงนี่มันจะไปโบกมือเอ้ยคุยกันก่อนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งเข้ามาคุยกันก่อนแล้วออกไปนะมัน ตรงนั้นเขาไม่มีหน้าที่เจรจาตรงนั้นลุกล้ำเข้ามาต้องยิง เหมือนเราลุกล้ำเข้าไปเนี่ยเกิดลุกล้ำเข้าไปเกิดพลาดลุกล้ำเข้าไปเขาก็ยิงเหมือนกัน ยิงก่อนเจ้านายค่อย ค่อยเจรจากันคือแม่ทัพแถบนั้นค่อยพูดคุยเจรจากันถ้ามันบานปลายก็ยาวมาถึงระดับผู้นำคุยกันสื่อสารกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดสงครามขึ้นนี่มันก็ สงครามแย่งดินแดนกันตรงนั้นแหละนะ มันก็เกิดความไม่สงบประชาชนก็เดือดร้อนแถบนั้นระมัดระวังลูกปืนจะมาเมื่อไหร่ระเบิดจะมาเมื่อไหร่ มันก็ต้องระมัดระวังกันนะครับเพราะนั้น ในทางการเมืองในกระทรวงการต่างประเทศก็ดีนะครับหรือว่านายกรัฐมนตรีก็ดีผู้นำทั้งสองประเทศมันก็ต้อง มันจะต้องหาทางออกที่มันร่วมกันทางสันตินะครับ ในขณะเดียวกัน ฝั่งทหารก็ต้องตรึงกำลังไว้อย่าให้เขามาลุกล้ำอธิปไตยเพราะว่าถ้ามันลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาเนี่ยมันเสียศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีนี่ นะ เขาเรียกว่า ตั้งแต่โบราณโบราณนี่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายรักษาอธิปไตยผืนดินไทยเอาไว้นี่ทหารหารก็ต้องรักษาไว้ต่อไป ตรึงกำลังอยู่ตรงนั้นครับถ้ามีผิดเงื่อนไขยิงทันทีนะครับแต่แต่ผู้ทำหน้าที่เจรจาก็เจรจากันไปแม่ทัพนายกองหรือว่าระดับผู้บริหารประเทศรัฐมนตรีต่างประเทศบ้าง นายกบ้างก็ต้องพูดคุยกันนะ แต่ในระดับพื้นที่ตรึงกำลังไว้นะห้าม เพราะนั้นมันจะมา ลุกล้ำมาได้นะครับมันเป็นเรื่องของอธิปไตยก็เรื่องเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศจะไม่ยอมเสียแม้แต่ พื้นที่แม้แต่นิดเดียวมันก็เป็นเรื่องของการเมืองนะครับการเมืองระหว่างประเทศนะครับที่ต่างประเทศเขายิ่งหนักกว่านี้อีกแถว ที่เขารบราฆ่าฟันกันมีอาวุธทันสมัยยิงกันอะไรกัน ทั่วโลกมันมี มันมีด้วยด้วยเรื่องเดียวนี่แหละ เรื่อง เรื่อง ดินแดนนี่แหละเป็นสำคัญนะแต่ว่าต่างประเทศเขามีอันอื่นอีกต่างประเทศเขามีสงครามศาสนาสงครามความเห็นไม่ตรงกันอะไรมากมายนะแต่ของไทยเนี่ยมี มีกรณีเดียวที่เป็น ที่เป็นเอ่อ ที่เป็นกรณีพิพาทก็คือเรื่อง เรื่องพื้นที่นี่แหละ พื้นที่ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์นี่แหละระหว่างเขมรกับไทยเรื่องนี้ไม่เคยจบครับตั้งแต่โบราณกาลมาจนปัจจุบันเนี่ยไม่เคยจบ กรณีพื้นที่ ที่ต่างคนต่างอ้างสิทธิ์ว่าตัวเองเป็นเจ้าของเนี่ยมันไม่เคยลงตัวระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับอันนี้ศึกนอก ในขณะที่ศึกใน เขาเรียกว่าการแย่งอำนาจการบริหารประเทศนะศึกใน คือศึกในเนี่ยศึกภายในประเทศเนี่ยมันน่ากลัว น่ากลัวเหมือนกันคือคนไทยก็ขาดความสามัคคีกันพอดีแบบนี้เพราะว่า แบ่งเป็นฝ่าย ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นรัฐบาลอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอม อ้าวพอฝั่งที่เคยเป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาฝ่ายนี้ก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมก็มีวิธีการที่จะ ทำให้มันเกิดความวุ่นวายทั้งในและนอกสภา นะปกติน่าจะเป็นเรื่องของในสภา การเมืองควรแก้ไขด้วยการเมือง แต่ประเทศไทยแปลกมีการสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายนำไปสู่การรัฐประหารในที่สุดนะครับมันก็วนเวียนอยู่กับการรัฐประหารเรื่อยมานะครับในขณะที่มีหลายฝ่ายบอกว่าการรัฐประหารจะนำไปสู่ความถอยหลังล้าหลังประเทศไม่ก้าวหน้าต่างประเทศไม่ยอมรับแต่มันก็เคยมีรัฐประหารมาเป็นประจำเป็นประจำเพราะความวุ่นวายความแย่งกัน แย่งอำนาจกันนี่แหละครับ ที่จริงอยากให้เกิดความสวยงามในประเทศก็คือ ควรจะมีรัฐบาลที่บริหารครบสี่ปีครบสี่ปีไปเป็นวาระวาระไป ใครไม่ดีคราวหน้าก็ประชาชนไม่เลือกเอาใครดีก็บริหารบ้านเมืองต่อไปเรื่อยเลือกตั้งทีไรก็ชนะอย่างนี้มันก็จะเป็นทิศทางที่ดีและสวยงามแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยสวยงามรัฐบาลเป็นได้ไม่ค่อยครบวาระสี่ปีนะครับ ไม่ค่อยครบ เป็นอยู่สองปีสามปีบ้างโดนรัฐประหารบ้างเป็นอยู่สองปีสามปีปีหนึ่งปีครึ่ง ยุบสภาเลือกตั้งใหม่อะไรก็มีเรื่อยๆครับมันไม่ครบสี่ปีบ่อยครั้งนักนะครับ มันมีครบสี่ปีก็ไม่กี่ครั้งนะ ในประเทศไทยนี่นะครับเอาละครับการเมืองจะไปทิศทางไหนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนไทยสามัคคีกันแค่ไหน รักและสามัคคีความคิดเห็นขัดแย้งก็เป็นเรื่องความคิดเห็นแต่ไม่ควรไปแบ่งฝ่ายกันเป็นฝ่ายแค้นนะครับ คือแค้นกันไปแค้นกันมาก็ทำกัน นะครับทำกันไปทำกันมาคือเอาไม่ให้เกิดเลยข้างหน้าในการเมือง นอกจากไม่ให้เกิดข้างหน้าในการเมืองแล้วเอายังติดคุกติดตารางไปเลยจบนะครับแบบนี้คือการเมืองไทยการเมืองแบบไทยๆนะครับนี่ก็คือทิศทาง เอาละครับตอนนี้มีรัฐบาล แพทองธารสองแล้วนะครับรัฐมนตรีก็ทำหน้าที่ของรัฐมนตรีไป ส่วนนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่านายกผิดหรือไม่ผิดถ้าผิดก็พ้นสภาพความเป็นนายกไปถ้าไม่ผิดก็กลับมาทำหน้าที่ก็ต้องรอกันอีกนานอยู่นะครับ ในขณะที่รอกันนี่แหละมีรัฐบาลแล้วนะมีรัฐมนตรีครบทุกกระทรวงแล้วนี่ชาวนาปรังเขารอเงินไร่ละพันอยู่ครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่นะสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทก็หวังว่ารัฐบาลจะเร่งจ่ายก่อนจะจ่ายได้ก็จะต้องประชุมคณะอนุกรรมการนปขด้านการผลิตก่อนรัฐมนตรีเกษตรมาแล้วเป็นประธานรัฐมนตรีเกษตรคนใหม่ก็ต้องรอเลขานุการ ของคณะอนุกรรมการนปขด้านการผลิตก็คืออธิบดีกรมการข้าวนะครับก็คงจะ มีการประสานงานถึงรัฐมนตรีเกษตรแล้วหรอว่า จะว่างวันไหนที่จะจัดคิวลงล็อกให้มีการประชุมคณะอนุกรรมการนปขด้านการผลิตเมื่อประชุมคณะคณะอนุกรรมการนปขด้านการผลิตไปแล้ว ก็จะได้รายละเอียดว่าไร่ละพันเนี่ยจะ จะช่วยชาวนากี่แสนครัวเรือนจะใช้งบประมาณเท่าไหร่อ่ะ คณะ อนุกรรมการระดับนปขด้านการผลิตนี่ก็เห็นชอบพอเห็นชอบแล้วก็ชงเรื่องเข้าที่ประชุมนปขชุดใหญ่ต่อไปและนปขก็ต้องประชุมกันอีกพอประชุมก็เห็นชอบตามนั้นอีกนะพอเห็นชอบตามนั้นอีกก็เสนอครม.ทีนี้ครม.เขาจะใช้คำว่าอนุมัติ อนุมัติจ่ายไร่ละพันและอนุมัติงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไปเอาไปขั้นเป็นตอนตามนี้จากนั้นธกสก็ดำเนินการตามมติครม.และจ่ายเงินให้ชาวนาต่อไปถามว่าหวังว่ารัฐบาลจะเร่งจ่ายใช่ไหมก็ต้องติดตามว่าประชุมคณะอนุกรรมการนปขด้านการผลิตได้ไวหรือเปล่าถ้าประชุมคณะอนุกรรมการนปขด้านการผลิตไวก็เป็นทิศทางที่ดีว่ามีหวังว่าจะได้ไวแต่ถ้านานไปยังไม่ประชุมสักเลยกลางเดือนกรกฎาคมไปนี่ยังไม่ประชุมอ้าวทำไงอยู่ทำอะไรอยู่ก็ว่ากันไปนะครับติดตามข่าวกันนะครับ อสมครับวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดรับเงินค่าป่วยการ สองพัน บาทนะครับโอนเข้าบัญชีธกสนะครับ ส่วนคนที่เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยจะโดนหัก สี่ร้อยสิบสี่บาทเก้าสิบหกสตางค์ สี่หนึ่งสี่จุดเก้าหก บาทนะครับชกสอสมเดือนนี้หักสิบห้ากรกฎาคมหกแปดเพื่อช่วยสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันหกสิบสี่ รายนะครับเสียชีวิตหนึ่งรายหักไปช่วยสามสิบเก้าสตางค์รายละเอียดอื่นๆที่มากกว่านี้ทำคลิปให้ดูไปแล้วคลิปที่แล้วเมื่อสามกรกฎาคมสองห้าหกแปดที่ผ่านมาอสมก็ไปดูคลิปนั้นมียาวเลยบอกไว้หมดรายละเอียดต่างๆมีหักดีย้อนหลังด้วยกี่รายการนะครับอสมสมัครใหม่เป็นยังไงคู่สมรสสมัครใหม่มีกี่รายมีรายละเอียดในนั้นนะครับอสมก็ไปดูคลิปย้อนหลัง วันที่สามกรกฎาคมหกแปดนะครับ รู้สึกชื่อคลิปจะบอกว่า แจ้งยอดหักชกสอสม เดือนกรกฎาคมสองห้าหกแปดทำนองนี้ครับชื่อคลิปไปดูได้ย้อนหลังนะครับสำหรับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับยังเป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็เรื่องกฎหมายพรบอสมสภาผู้แทนราษฎรเปิดประชุมสมัยสามัญสามกรกฎาคมสองห้าหกแปดเมื่อวานนี้ มีการพิจารณา ร่างกฎหมายอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบแต่ว่าเห็นสภาก็มีความวุ่นวายกันเพราะว่าสสฝั่งรัฐบาลเนี่ยรู้สึกจะเสียงปริ่มน้ำเสียงเกินครึ่งไปไม่มาก ที่ประชุมรัฐสภาที่ประชุมสสรู้สึกจะมีการนับองค์ประชุมแล้วก็มีการปิดการประชุมไปชิงสภาล่มเขาว่าอย่างนั้นข่าวเขาว่าอย่างนั้นอ้าวนี่ก็เป็นการเมืองการอะไรไปอ้าวกฎหมายพรบสมจะออกกฎหมายได้สำเร็จภายในรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่าก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปเพราะว่าอยากให้มีกฎหมายอสมนะครับเพื่ออสมจะได้มีสิทธิประโยชน์ต่างๆดีขึ้นกว่าเดิมและอสมมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศนะครับสี่กลุ่มเปราะบางเตรียมรับเงินนะครับวันที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดครับ สี่กลุ่มเปราะบางก็ประกอบไปด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรับอัตราเดิมเก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทรับเก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดเบี้ยคนพิการนะครับอัตราเดิมนะ เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ห้าร้อยบาทก็รับการโอนเงินห้าร้อยบาทเข้าบัญชีสี่กลุ่มเปราะบางนี้รอรับเงินเก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดนะครับในขณะที่ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังได้เท่าเดิมในปีงบประมาณสองห้าหกเก้าอธิบายไปอธิบายให้ฟังไปแล้วหลายคลิปนะครับทุกคลิปก็พูดเรื่องนั้นนะเหมือนจะเหน็บแนมรัฐบาลนะคือ มันคล้ายๆว่าเหน็บแนมก็ว่าได้เพราะว่ารัฐบาลไม่ทำให้มันต่อเนื่องให้มันได้ มันก็ยังไม่ได้นะสิครับเบี้ยพิการพันทวนหน้าก็รัฐบาลก็ยังไม่ได้ทำเบี้ยผู้สูงอายุพันทวนหน้าก็ยังไม่ได้ทำเบี้ยผู้สูงอายุ รับอัตราใหม่ก็ยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นปีงบประมาณสองห้าหกเก้าเริ่มตุลาคมสองห้าหกแปดก็ยังได้เท่าเดิมรอมาดูฝีมือกฎฝีมือรัฐบาล จะนำไปสู่การทำให้ได้ไหมเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีพศสองห้าเจ็ดสิบหรือปีงบประมาณสองห้าเจ็ดสิบเราต้องไปหวังตัวนั้นแล้วนะก่อนที่จะทำได้มันต้องมีการออกกฎหมายหรือถ้าไม่ออกกฎหมายก็ต้องมีมติคณะรัฐมนตรีที่จะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ว่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้รัฐบาลยังทำหรือทำไม่สำเร็จก็ว่ากันไปก็คือยังไม่ได้นะครับก็พูดอยู่เรื่อยๆนะครับให้เข้าหูรัฐบาลว่าเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องปรับเพิ่มเพราะอะไรครับเพราะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จ่ายอยู่ในขณะนี้ในเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้มันไม่พอมันไม่ไหวนะหกสิบปีขึ้นไปได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลวันละยี่สิบบาทมันยังไม่พอครับ ก็ คือผู้สูงอายุเนี่ยพูดตรงไปตรงมาในขณะที่เป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับในขณะเขาอยู่ในวัยหนุ่มเป็นวัยทำงานต่างคนก็ต่างทำงานและเสียภาษีให้รัฐมาพอสมควรพอถึงหกสิบปีนี่ รัฐควรจะจัดสวัสดิการให้ที่เหมาะสมนะครับ ทุกวันนี้ ในสายตาประชาชนยังบอกว่าไม่เหมาะสม แต่รัฐบาลบอกว่าเหมาะสมหรือเปล่า ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ สี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดเช้านี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ